เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะค่ะยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกมื้ออื่นเนาะค่ะบอกบอกบุญเนาะค่ะมื้ออื่นคือวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะทางวัดป่าบ้านเมิดปู่เททองเนาะค่ะฉายาปู่เททองนะคะวัดป่าบ้านเมิดคือบุญประจำปีวันที่ยี่สิบแปดนะคะก็มีวงดนตรีของแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะเด้อค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำก็ได้นะคะอยากร่วมบุญนำก็ได้ค่ะขอเชิญนะคะก็มีให้ว่าวงดนตรีดนตรีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีลุงโลดลุงโลดเพชรธงชัย
<coughs> ครับผม
<laughs> ค่ะมีลุงโลดเพชรธงชัยนะคะมาพ้อกันพบพ้อกับพี่น้องมื้ออื่นนะคะ
แก้วคือ
เอาคือจั่งใดคือจั่ง
ค่ะค่ะก็มี เอฟ ซี ฝากร่วมบุญมานะคะหลายผู้หลายคนนะคะเดี๋ยวมื้อนี้แม่ครูก็สิอ่านรายชื่อให้ค่ะอืมค่ะก็มีคุณเอมี่นะคะคุณเอมี่ประเทศเดนมาร์กนะคะค่ะทำต้นเงินนี่ค่ะทำให้ได้เด้อค่ะหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ครับผม โอ้สาธุ สาธุครับ
ค่ะพร้อมกับให้แม่ครูห้าร้อยนาคน้อยห้าร้อยแฟนช่างศรีห้าร้อยเด้อค่ะเด้อค่ะรวมบุญมาแล้วก็มียิ้มสามร้อยนะคะยิ้มสามร้อยอ่ะของยิ้มก่อนค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นาคนาคน้อยจังเอาเด้อค่ะนาคน้อยกับอันกับอันแฟนช่างศรีคนไอ้ขายเฮียนั่นล่ะคนละห้าร้อยแล้วก็ทีมงานคนละร้อยบาทนี่แตงโมกับน้องไอซ์อะแตงโมกับน้องไอซ์คนละร้อยเอกกับวันกับคนละร้อยน้องหญิงเนาะค่ะค่ะคุณเอมี่เพิ่นฝาก
เฮียนบ่
ขอบคุณค่ะ
มาให้พร้อมกับเทศต้นผ้าป่าถวายปู่หนึ่งหมื่นบาทพร้อมกับพวงมาลัยเก้าพวงนะคะแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็สร้างถวายพระประธานนะคะแล้วก็สะสมบุญสร้างนำปู่ สองพัน บาทนะคะรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทค่ะสาธุขอบบุญขอบคุณคุณเอมี่หลายๆให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานอีกเด้อปู่เด้อเพิ่นก็ได้โชคได้หมานจากปู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
คนต่างประเทศจากต่างประเทศนะคะลูกหลานบ้านเฮานั่นล่ะค่ะแล้วก็มีค่ะคุณออนิชาเนาะค่ะเพิ่นได้ร่วมบุญมานะคะต้นเงินงามค่ะ
สาธุสาธุครับ
แลกใบใหม่มาว่าซั่นให้วันเฮ็ดต้นเงินให้เด้อเด้อว่าซั่น
อ๋อ อ๋อ ที่ใส่กล่องมานั่นบ่ครับ
คุณโอค่ะ คุณออนนิชาคำนกคุ้มพร้อมครอบครัวนะคะจากจากกรุงเทพเด้อค่ะเด้อค่ะแล้วก็เพิ่นก็ถวายต้นเงิน
ป๊า ด
เป็นต้นเงินสิต้นสี่สิบเก้านี่ล่ะเพิ่นเขียนสิบเก้าเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันนะคะร่วมสะสมบุญไปกับโครงการต่างๆนะคะสะสมไปที่ละเล็กละน้อยเพิ่นว่าร่วมสร้างแดนนรกไปกับแม่ครูเนาะค่ะคุณออนนิชาคำนกคุ้มพร้อมครอบครัว แม่ครูห้าร้อยนาคน้อยสามร้อยแล้วก็วันเอกคนละสามแล้วก็ยิ้มแตงโม น้องหญิงณชานะน้องไอสามร้อยขาเหี้ยนว่าซั่นทั้งขาสั่นขาเหี้ยนเนาะค่ะ <laughs> ค่ะเพิ่นเอาใส่ซองมาค่ะ อันนี้ก็สร้างองค์พระประธานนะคะนี่สองพันบาทสาธุค่ะ
ครับผม เพิ่นก็ได้โชคอยู่นำตลอดเด้อเนาะครับเนาะ
ค่ะขอให้คุณออนนิชาพร้อมครอบครัวมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อสาธุให้ได้มากราบปู่อีกเนาะ
ครับ ลูกชายได้ไปต่างประเทศแล้วบ่ครับนั่น
ค่ะ แม่น
โอ
ค่ะบ่ทัน้มาเพิ่นขอเพิ่นก็ได้อันนี้คือของทีมงานน่ะค่ะของทีมงานก็นาคน้อยสามร้อยแล้วก็ขาเหี้ยนสามเนาะค่ะเป็นหกอันนั้นบ่ทันให้เด้อค่ะอันนั้นเดี๋ยวจั่งเอาเงินน้อยค่ะแล้วก็วันอีกคนละสามเนาะค่ะมีแต่ใบใหม่ๆนะคะ
ครับผมอืม ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ยิ้มค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะบัดนี้ก็มีน้องไอ
ป๊าด ใหม่ดี
แตงโม
บ่แลกบ่ได้แลก
อืม
ทุกทุกงวด
ค่ะ แล้วก็น้องหญิงเนาะค่ะมีของ
เลาให้ชุดก่อนเรายังไว้อยู่หน้ารถ
น้องหญิงค่ะแล้วก็อันนี้ก็ของแม่ครูเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
ฮะ คนละสามบ่ บ่คือโอ้
อืมหาหยังอีก
เอกเอกทวงแล้ว
เอาคนละร้อยก็เอาใส่กระเป๋าเจ้าของหมด
<laughs> ก็เลยเอาหมดผู้เอาก็ได้
บ่ได้ฟังค่าจด
คือให้คือเอาหมดติเอกว่า มีหลักฐานอยู่เด้อเพิ่นให้ปันอยู่บ่ให้เอาผู้เดียวของวัดต่างหากของเอกต่างหากค่ะเรื่องเพิ่นเฮ็ดต้นเงินมานี่เด้อค่ะเด้อของคุณออนนิชาคำนกคุ้มเนาะค่ะจากกรุงเทพเนาะค่ะสาธุโชคหมานเนาะค่ะอันนี้ก็คือแม่ฉลอมคือเก่าเนาะฉลอมบกน้อยค่ะ
ครับผม
ถวายปู่ห้าร้อยยิ้มสองร้อยแม่ครูสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะเดี๋ยวแม่ครูเอาเงินน้อยให้ยิ้มสอง
ขอบพระคุณครับ
อ่านาคน้อยหนึ่งโอ้มีแต่ใบใหม่ๆระวังบาดมือเด้อ
อืม เสี่ยง เสี่ยงไว้ดีปานใดยังออกมาอยู่ <laughs>
เสียงไว้แล้วเด้นี่ยังได้เอาออกมา เออนี่เด้อของคุณเอมมี่อันนี้หั่นจังเอาถวายกันอืมค่ะเดี๋ยวแม่ครูจัดการให้เด้อค่ะเรื่องผลไม้ค่ะเรื่องดอกหมอกดอกไม้เดี๋ยวเอาขึ้นให้ปู่ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมา หมดแล้วแม่นบ่ของแตงโมมีบ่
บ่จ้ะมีแต่
ค่ะอันนั้นอ่า
ถวาย
อันนี้ตามมานี่
ค่ะ อืมอันนี้เขาตมาบ่
สี่ดวง
ค่ะแม่ครูก็บอกบุญคือมื้ออื่นเด้อค่ะวันที่
ครับผม
ยี่สิบแปดบ้านไกลเรือนเคียงมีไอติมพร้อมเนาะค่ะแม่ครูให้ว่าแม่ครูเฮ็ดโรงทานไอติมนำเนาะค่ะแล้วผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็ขอเชิญได้เด้อค่ะมื้ออื่นค่ะยามกลางวันมีมหรสพครบงานก็คือวงทีมงานของเรานี่ล่ะค่ะของแม่ครูเป็นวงดนตรีเด้อค่ะลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนเทพรุ่งเรือง
ครับแม่ครูเฮ็ดโอ้ครับผม เริ่มงานจักโมงครับแม่ครูไอ้วงดนตรี
เริ่มตั้งแต่สามโมงเช้าหั้นล่ะค่ะ
สามโมงเช้าเด้อครับเด้อ
ค่ะเราก็มาเตรียมไว้เลยค่ะมาแต่เช้าก็ได้ค่ะเพราะว่าห่ามีโรงทานห่ามีแนวแจกเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
หรือว่ามาร่วมบุญแล้วก็มาเบิ่งสักการะบูชากราบไหว้องค์ท้าวเทพสุวรรณพร้อมกับองค์พระอิหยังก็เดะ <coughs> ท้าวกุเวร แม่ครูก็ลืมคือกันเดะ
<chuckles> ครับ
ค่ะเทิงท้าวกุเวรนะคะพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณค่ะอืมอันนี้นางแขกเนาะค่ะหนึ่งพันเก้าบาทถวายปู่ห้าร้อยเก้าบาทบวกกันติวัน
ครับผม
ค่ะสองเที่ย
ค่ะแม่ครูค่ะแม่ครูห้าร้อยน้องวันสองร้อยยิ้มแตงโมณัชชานาคน้อยคนละร้อยเนาะค่ะอันนี้นาคน้อยหนึ่งร้อย
เราจะไว้ให้ปู่แจกอยู่
แล้วก็ เออ ยิ้มกับแตงโมแล้วสิหักหัวคิ้ว
ขอบคุณครับ <laughs>
เอาบ่เฮือสิหักหัวคิ้ว น้องวันน้องวันสองร้อย
เออ
ปู่เราก็สิหักหมดแล้วอันผู้ใดอยากให้ปู่หักก็ส่งมาเลยตอนปู่ส่ง
เออ
ค่าน้ำค่าไฟ
รับรองบ่ได้เต็มผู้ละคนรวบขึ้นเขาให้ร้อยหนึ่งอันใดวันเสียร้อยสิบเสียดอกพอ
ออกสามตัวเลยเลยค่ะแม่ครู
แต่ว่าวันได้สามตัว
ออกสามตัวเลย เออ ออกสามตัวเลย
ได้ มื้อเช้านี่ก็ได้สองเทื่อ
เออ
เตี้ย
ค่ะ
เราก็ให้รางวัลจั่งซั้นล่ะที่เราหักหัวคิ้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ปู่บอกสามตัวเนาะค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดบุญในตัวว่าซั้น
ก็จะว่ายิงได้ยิง
ค่ะ
ยิงได้ยิงได้เนาะปู่
เมื่อกี้ปู่บอกสามตัวเกือบอะไรได้อยู่ต่อ
เออ
ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว
ว่า
ซื้อร้อยหนึ่งแม่น
ว่าหั้นสามห้าศูนย์ออกสี่ห้าศูนย์
มันได้แสนหนึ่งเมื่อกี้
โอ้ สี่ห้าศูนย์น่ะ
ออกสี่ห้า
สี่ศูนย์สามค่ะ
โอ้ สี่ศูนย์สาม
ซื้อห้าศูนย์สาม
อืม
อ่ามาลูกมา
สาธุ สาธุครับปู่
มือมองปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่ผู้ปู่บุคุมก็คือกับทั้งกับวันกับท้องสักการะบูชาชื่อพระคือว่าทุกพระองค์เออมือนี่เป็นวันคือข้าวเก็ดมือมือมือเว้ยมือพระข้าวแปดยืมเออวันคือข้าวแปดก็คือไปงานหนาห่างทุกแล้วอืม
ปู่ ปู่ก็สิไปเหย้าบ่ปู่
ระวังเด้อฮะไปของขาของแข้งผู้ใดลงอืมระวังให้ดื้อมืออื่นนะอืม
<chuckles> โอ้มื้ออื่นปู่ก็สิไปเหย้าอยู่
ว่าแต่คือว่าไปเด้อก็ว่าสถานที่ผู้ใดก็ให้มันรู้ไปตัวอืม
น้องโรดสิมาเดะปู่มื้ออื่น
อืม
น้องโลด
บ่
ครับ
น้องนึกหน่อยเมื่อเรื่องมาน้องนึกหน่อยติดงานเขารายงานตัวพ่อมาแล้วอืม
ครับ ครับปู่
แล้วแต่ยังไม่เคยเห็นไอ้เสียงใหญ่อืม
เออเสียงใหญ่เดะปู่ <chuckles>
โอ้ยมันคือว่ากันขันคือ
<laughs>
เขาถือว่าแรงหนีหัวถือ
เจ้าของค่าดองน้องแพงนะปู่
เออมันแพงก็แบบเสียงมันไงมันก็แพงแน่แหละเนาะ
<laughs>
ขายดอกแพงขายแห้งนอน
โอ้
คิดขึ้นมาใจร้อน บ่อยากพอเมื่อเก่าแค่เดิมอยากพอแต่เมื่อมา เรื่อง
ครับ
เอาเพื่อนใหม่เขาว่าถึง
แต่งให้เสียเอกลองนะปู
เออของเก่าเอาไปเผาของใหม่เอามาคืนชม มันพ่อเผาเลยเขามาดูโดนๆตายว่าตายกับเผาถ้าเป็นอย่างไร
เสียเอก
เออ คือปากหนักปากเปียก เออดูน้ำกันกับว่าดูดื้อเนาะคนเฮาก็ได้ เท่ากับว่าว่าเท่าเนาะ เออว่าชมกับเขาเกิดโดดนี้คนก็ได้ เนาะ
ครับปู่
นี่แหละลูกร้านบนขึ้นทางได้คือเกิดขางมาจนว่าหอดวันที่ชาวเก็ตอืมเฮ็ดมาตั้งแต่ กกตั้งแต่เข้าตั้งแต่ดึกดำบรรตั้งแต่แม่คู่ผ้าคือผ้าขัง เฮ้ยแม่คู่มาตั้งแต่รูดอนอีพอผู้ดาดอนผู้กาว่ากันอืม เออเห็นแต่เกิดกับเดียวมือมันเกินไปเนาะ
ครับปู่
อืม เออ บาทหนึ่งแม่คู่จะเกิดคือได้คือได้ก็ มีคนบอกว่าด้วย
ครับ
ผู้หายคือจัง นาเรื่อยๆอึ้งๆมาเดี๋ยวนี้เราไม่ถึงมือบ้าน
<chuckles>
ไข้ขึ้นกันยังวะผู้ไหนเขาว่าเขาเบี้ยปากเพราะไม่ชื่นชมเลยเรื่อง
ครับปู่
เออเบ๊ปากมาเขาเอิญชื่นชมของเขาเอิญยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย เขาเอิญอิจฉาบอก
<chuckles> ยินดีปู่ยินดี
เออแสดงว่าเขาจะปากตั้งแต่เนาะ
ครับปู่ <laughs> ครับ
เออพวกเขาจะปากเบี้ยวคือคือบอกว่าอืมเราจะคืองานเลยคือคือตาย ว่ากับว่าอีลูกไผ่เนี่ยว่าอีลูกไผ่ก็อยากแน่ๆก็คือก็คือลืมว่ากันดอกแต่เรื่องว่ากันเดียวอ้ำต้องเอ็งเต็งเนาะอืมก็เหมือนหลายเนาะให้ก็แค่เจ้าของ
<chuckles>
ให้ผู้อื่นว่าหายว่าใครไม่อื่นเราน่ะ
ครับปู่
เขาคือว่าเปลี่ยนเนาะคือว่า
ครับ
ครับว่าหายหวังได้เด้อเออลูกหลานปู่พ่อก็หายเด้ออืมว่ามันว่าหายเด้อคือเขาคือว่าได้เออ แม่งว่าบ่คือ
ครับปู่
เออพ่อก็หายเมื่อนั้นนะหายมือหูมือตากับเบิ้งเอานั่นนะมึงจะหายอธิบายได้เขาอืมได้หายจมได้หายสูญนะเหมือนได้หายโมโหนะอย่าให้เกิดน้ำหูเข้าใจไหมอืมวันนี้วันที่ชาวเกิดเหมือนเมื่อเหมือนเว้น ลูกร้านได้มือบุญมาห่วมกลิ่นห่วมข้างห่วมคือห่วมกันเออทางพระทั้งกระจายก็ได้ทางทางชาวเวททุกวันก็ได้ค่ะ ทางชาวกุ